สวัสดีครับ ข่าวในวงการฟุตบอลที่เป็นประเด็นร้อนแรงและต้องจับตามองเป็นพิเศษในเวลานี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นการที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมของสโมสรแมนยูได้ถูกคนร้ายอีเมลมาขู่ว่าได้ทำการวางระเบิดไว้ภายในบ้านของเขา โดยภายในบ้านนั้นมีลูกสาวตัวน้อยของเขาสองคนรวมไปถึงแฟนของเขาด้วย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของทั้งครอบครัวของแม็กไกวร์เลยทีเดียว ซึ่งหลังจากได้รับอีเมลขู่วางระเบิด แฮร์รี่ แม็กไกวร์นั้นได้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตของเขาและครอบครัว ซึ่งตำรวจเชสเซียก็ได้ทำการเข้าตรวจสอบพื้นที่ภายในบ้านในทันที และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า ทู ยู ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า ทู ยู สนใจแอดไลน์ไปที่ แอท ยูฟ่า ทู ยู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเดิมทีแล้วในช่วงเวลานี้แฮร์รี่ แม็กไกวร์นั้นกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่กับแมนยู แถมยังมีข้อผิดพลาดที่ถูกแฟนบอลหยิบยกนำมาหยอกล้อกันอยู่บ่อยครั้ง โดยในช่วงที่ผ่านมานี้แม็กไกวร์นั้นถูกแฟนบอลแมนยูถล่มด่าอย่างหนัก และเรียกร้องให้สโมสรทำการปลดเขาออกจากตำแหน่งกัปตันทีม ซึ่งในแมตช์ที่แมนยูบุกไปพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลแบบหมดสภาพ สี่ประตูต่อศูนย์ในเกมนัดล่าสุด กระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อฟอร์มการเล่นของเขากลับมาเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอีกครั้ง แต่ทว่าในครั้งนี้นั้นต่างออกไป เพราะมันหนักถึงขนาดขั้นที่ว่ามีคนร้ายได้ขู่ทำการวางระเบิดไว้ในบ้านของเขา ซึ่งมันหมายถึงความเป็นความตายของทั้งครอบครัวของแม็กไกวร์ที่ไม่อาจนำมาล้อเล่นได้ ซึ่งแน่นอนว่าคนร้ายที่น่าจะมีแรงจูงใจมากที่สุด ที่ทางตำรวจได้สันนิษฐานเอาไว้ก็คงจะหนีไม่พ้นแฟนบอลแมนยูที่ไม่พอใจต่อฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของเขา โดยทางตำรวจเชสเซียได้นำสุนัขดมกลิ่นเข้ามาตรวจสอบภายในบ้านของแฮร์รี่ แม็กไกวร์อย่างละเอียดโดยทันที และถ้าถามว่าคำขู่วางระเบิดในครั้งนี้ที่บ้านของแฮร์รี่ แม็กไกวร์มันอันตรายขนาดไหน ก็คงจะต้องตอบกันตามตรงว่าในอดีตเคยมีพวกที่สุดโต่งแบบนี้ทำการขู่แบบนี้ และบางรายก็มีการลงมือทำจริงๆเกิดขึ้น อย่างเช่นกรณีของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ได้รับจดหมายขู่วางระเบิดแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งคนร้ายได้วางระเบิดไว้ที่ถนน และเมื่อรถบัสของดอร์ทมุนด์วิ่งผ่านมันก็เกิดระเบิดขึ้นทันที ซึ่งมีการระเบิดขึ้นถึง สาม ครั้งด้วยกัน พร้อมกับรถบัสของดอร์ทมุนด์ที่กระจกแตกเสียหายและยางระเบิด พร้อมกับการบาดเจ็บของมาร์คบาต้าที่กระดูกข้อมือแตก และทำให้เกมระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับโมนาโกถูกยกเลิกในทันที ซึ่งคำขู่ในลักษณะนี้ก็เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยเช่นกัน อย่างเช่นในกรณีทีมชาติไทยชุดประวัติศาสตร์เอเชียนเกมในปี สองพันสิบสี่ ที่โดนขู่วางระเบิดเครื่องบินที่สนามบินภูเก็ต หรือการขู่ยิงกรรมการแล้วมันลามไปถึงการมีลอบยิงกรรมการชาวไทยชื่อดังจนบาดเจ็บสาหัส และนั่นทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม็กไกวร์ในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องที่แฟนบอลจะหยิบยกนำมาพูดถึงเป็นเรื่องตลกขบขันหรือหยอกล้อกัน เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆในอดีต ซึ่งถ้าทุกคนได้ตามอ่านกันในโซเชียล แม้กระทั่งแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ยังสงสารและเป็นกำลังใจให้กับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ด้วยเช่นกัน แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะของแมนยูทีมคู่อริตลอดกาลของลิเวอร์พูลก็ตาม แต่ยังไงมันก็ยังคงมีแฟนบอลบางกลุ่มที่เห็นชีวิตของคนทั้งคนเป็นเรื่องตลก และมีแฟนบอลบางส่วนที่เห็นด้วยและสนับสนุนกับการกระทำของคนร้ายในครั้งนี้ ซึ่งคนพวกนี้ไม่น่าจะใช่แฟนบอลแต่เป็นขยะซะมากกว่า ซึ่งถ้าคุณดูฟุตบอลให้มันเป็นฟุตบอล คุณจะได้เห็นสิ่งสวยงามมากมายในโลกของฟุตบอล ซึ่งในยามนักเตะของทีมที่คุณรักอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ สิ่งที่แฟนบอลควรทำคือการให้กำลังใจไม่ใช่ไปเหยียบซ้ำหรือขู่เอาชีวิตของนักเตะทีมตัวเองเช่นนี้ เพราะแม่งดูเป็นแฟนบอลที่โคตรทุเรศ และเชื่อว่าทุกสโมสรไม่มีสโมสรไหนอยากให้แฟนบอลพวกนี้มาเป็นแฟนบอลของทีมตัวเองแน่นอน โดยทีมฟุตบอลทุกทีมต่างมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์และตกต่ำด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งมันคือวัฏจักรของโลกฟุตบอล และถ้าลองคิดถึงในความเป็นจริง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็เป็นเพียงแค่นักฟุตบอลคนหนึ่งเท่านั้น เขามีชีวิตนอกสนาม มีลูกสาวตัวน้อยที่น่ารัก มีชีวิตครอบครัวที่เขาต้องรับผิดชอบ และแน่นอนฟุตบอลมันคือกีฬา แล้วมันจบไปตั้งแต่ในสนามแล้ว และคุณควรรู้ไว้ว่าฟุตบอลมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ทั้งชีวิต ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์โดนขู่วางระเบิดที่บ้านในครั้งนี้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ